สวัสดีเช้าวันที่2จ้า นี่สิพามาชมวิวเหมือนเดิมแต่ว่าหมอกหลายจักหน่อยจ้ะ เราสิลงไปกินข้าวเช้าจ้า ฝนตกพี่น้องฝนตกปล่อยๆติดทะเลสิว่ามีหิมะหรอกจ้ะดีตรงนี้เนาะดีอย่างตรงนึงสิลงไปกินข้าวเช้าแล้วจ้ะ เงียบสงบพี่น้อง เสียงคลื่นไอ้น้ำทะเลกระทบอันนี้โอ้ย หมอกค่ะหมอก เงียบสงบ ช่วงนี้คนพักนักท่องเที่ยวก็บ่หลายจ้ะบ่แม่นซัมเมอร์จ้ะบ่แม่นหน้าร้อน เราสิลงไปกินข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้า ช่วงนี้ก็ยัง ก็กลับมาหลายโรคแล้วจ้ะทั้งสายพันธุ์หมอกสายพันธุ์ใหม่ที่นี่ก็ ให้ใส่แมส เวลาช่วงอันที่เราลงไปตักอาหารแล้วเวลายามกินเราก็ยังถอดแมสออกจ้ะ เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะเชื้อโรคก็หลายหลายหยุดบ่เป็นจักเทื่อ สายพันธุ์ใหม่ๆผลิตออกมาเรื่อยๆ
Ne, na drva, bo tam bombone. Ne. To so sirov iz trufli, dragonski trufli.
กินอะไรกัน อะไรครับ อันนี้ไงอันนี้หนีบเลย
A ta je z marmelado. Ta pa brez marmelado.
ของแม่ได้เบคอนของเอ็มมาได้อะไร <laughs> เดี๋ยวไปเอาไข่ดาว ไข่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ไปป่ะ อร่อย ไป มาแล้ว เอาปะ เอากินให้เสร็จเดี๋ยวแม่ไปเอาให้ใหม่
Ne.
กินให้มันเสร็จก่อน กินเสร็จแล้วก็ขึ้นห้องจ้าขึ้นห้อง
Ja, ja.
Majhne to blizu, ki pa hočem Nehaj.
อิ่มไหม อิ่มไหม กินข้าวอิ่มก็ขึ้นมา รีแลกซ์จักหน่อยจ้ะเดี๋ยวให้แฟนเพิ่นเคลียร์งานแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปซื้อเสื้อผ้าว่าซั่นไปซื้อเสื้อผ้าของพี่น้องตอนนี้ก็ กินอิ่มแล้วคือยังสิอยากนอนนี่ล่ะ จักสิงีบๆจักหน่อยว่าหรือเปล่าก็บ่ฮู้เด้นอนเล่นไปก่อนจ้ะ
Uj.
ไอ้แก้มยุ้ยแล้วสิพาไปซื้อเสื้อผ้า นะ
ของเล่น
ไปซื้อของเล่นด้วยเหรอ
Ja.
จะเอาอะไร วันนี้จะซื้ออะไรบ้าง
ไม่ ไม่
โอ้ซันต้า
Mera je okej, ne?
ซันต้าใจดีใจดีนะซันต้าคอร์ส ซื้ออะไร เอ๊ะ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  ออกมาข้างนอกอะฝนตกพี่น้องฝนตกอันหัวตะหยุดบ่แต่ก็คือมาล่ะจ้ะทั้งหน้าก็สิตกอีกอยู่ เฮ้ย จริงๆก็อยากนอนอยู่ทั้งห้องเลยพี่น้องอยากนอนสบายสบายอย่างสินะ เพราะว่ามาพักผ่อนแล้วเพราะว่า ร่างกายของเฮาอ่ะ ได้ใช้งานมาหลาย <laughs> พอจ้ะก็อยากนอนอยู่ซื่อๆสินะกินแล้วก็อยู่ซื่อ ขึ้นรถจ้า
Tam ni bilo ful igrati. Ja.
Tam je bilo majhen tak.
Tak trgovina.
Ne? Pol pa tam živiš.
Ja.
A veš, hotel greš na obisk, v stanovanju pa živiš.
Hotel obisk.
Greš pa samo na obisk, ja.
Ja, če si, a si lahko ful trgovine. V garažo. Koliko avte bojo bili na garažo?
V garaži. Ura.
ถึงแล้วจ้าหาที่จอดรถได้แล้วเข้าไปซื้อของจ้า
Ja, tudi za avto imajo, ja.
<laughs> ซื้ออะไรวันนี้ซื้ออะไร โอ้ยอย่ารีบละ ย้านแต่บ่ได้ซื้อของเล่นเด้พี่น้องย่างจูงแม่ว่าซั่นย่างบักเร็วแม่ก็ยังอันขาสั่นๆเนาะ แวะก่อนเลยจ้ะของเล่นก่อนเลย ถ้าอันบ่ได้ของเขาก่อนนี่เขาก็สิยัก ลาแม่ไปเลือกเสื้อผ้าพ่อไปเลือกเสื้อผ้านี่หน้าเขาก็สิหงิก ก็เลย พาร้านเข้าร้านของเล่นก่อนเลย เขาสิได้มีกำลังใจจ้าขวัญและกำลังใจในการเดิน แล้วก็รอพ่อกับแม่เลือกเสื้อผ้าจ้า พ่อกับแม่ก็เลือกเสื้อผ้าไปเลยจ้าบัดนี้ก็มาเลือกของลูกต่อจ้าหน้าที่ของพ่อจ้าเลือกให้ลูกจ้า หลังจากนั้นก็มาจ้า ให้พ่อเพิ่นไปอันนั้นแล้วแอนก็ซื้อเรียบร้อยแล้วล่ะจ้าทีนี้ก็ แอนก็มานั่งอันให้ลูกอันเล่นเครื่องเล่นตัวนี้เพิ่นอยากพากันเล่นนั่งเล่นท่าพ่อเพิ่นเพราะว่าพ่อเพิ่นไปอันซื้อเสื้อผ้าให้เพิ่นไปผู้เดียวจ้ะเพิ่นเลือกเองเพิ่นมักแบบใดก็เลือกเองเลยแต่ว่าของเมียนี่ ต้องเลือกให้เด้ หลังจากซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วทีนี้ก็จะไป ตามหาแมคโดนัลด์ให้เด็กน้อยจ้า ลูกๆพากันอยากกินแมคโดนัลด์ ตัวนี้ก็จะเป็น แถบในเมืองของ ลีเยกาจ้ะเมืองลีเยกาประเทศโครเอเชียจ้ะ เดี๋ยวไปหาหม่องจอดรถก่อนพี่น้อง ก็สวยงามไปตามแล้วแต่พื้นที่ประเทศจ้ะ สมัยก็จะเป็นตึกใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็จะมักสร้างเป็นตึกใหญ่ๆ <laughs> ไปหาแนวกินเด็กน้อยกิน กินแมคโดนัลด์
Yes.
แต่ว่าแม่เห็นอาหาร
Oi.
something บางอย่าง
Me.
<laughs>
Archie Candela.
จำฮอดร้านได้พุ่นเด้พี่น้องนั่งรถมาผ่านมาเพิ่นว่าไปทางนี้ทางนี้เพิ่นว่าฟ้าวจูงมือพ่อเพิ่นไปหาร้านแมคโดนัลด์จ้า ได้ละจ้าสั่งมาเหมือนเดิมจ้า มันฝรั่งทอดแล้วก็ไก่ทอดจ้า ส่วนอีพ่อกับอีแม่ก็เห็นร้านนี้ก็ลองซิมเบิ่งจ้าเพื่อถูกปากเบิ่งก็เลยอั่นซื้อ สั่งไปคนละอย่างจ้ะ ทีนี้ก็ย่างย้อนกลับไปลูกสาวว่าพ่อพ่อเห็นอันนี้อยากกินอีกแล้วสายไหม พ่อเพิ่นก็ฟ้าว พากันย่างไป สั่งให้คนละม้วนเนาะพี่น้องความสุขของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะม่วนหลาย
Pikica se
Dobro, nisi živi
Ja,
značenje.
Pikica.
Ovo je borovnica. To je borovnica. Borovnica problem. Ne problem.
Evo.
มันทำไมใหญ่ออกข้างล่าง
Čači. Evo, 5, 7.
ไปจ้าที่นี่ก็เดินไป หาที่จอดรถจ้าพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆวันหยุดพักผ่อนจ้า ของลูกๆนะลูกๆอยากหยังอยากไปไสพ่อกับแม่ก็พาไป แซ่บหลาย
Yeah.
<laughs> มื้อวานก็กินมื้อนี้ก็กินอีกแล้วพี่น้อง เขาในตัวเมืองเนี่ยค่ะแน่กินเลย ในตัวเมืองจ้ะริเยกา อย่าติดผมแม่ว่ะ หืม <laughs> หิวข้าวได้ซื้ออันกับข้าวอันไปกินโรงแรมพี่น้องเพราะว่ามันเป็นร้านมันมีหม้องนั่ง ก็เลยเอาไปกินอยู่บ้านเอาไปกินอยู่อันโรงแรม
Kako?
Mark, bring me.
ไปจ่ายเงินค่าที่จอดรถพี่น้อง ตรงนี้เขาก็สิมีตู้
Chicken and
ให้จ่ายเงินจ้ะ
Ooh.
แล้วก็จะมีแบบเป็นการ์ดแล้วเราก็เอามาเสียบประตูเขาก็ยังเปิด ที่นี่ก็เดินทางกลับโรงแรมพี่น้อง โอ้ยพ่อกับแม่นี่หิวข้าวพะนัด5 โมงแลงละสิ5 โมงแลงละจ้ะ เดินทางกลับเลยจ้าโรงแรมจ้าหิวข้าวมากๆเลย เดี๋ยวละพี่น้อง มากินข้าวนี่ล่ะถ้วย
We have some sauce, no?
ระดับโรงแรม นะ
Sauce or something.
ไม่มีเลย มันคืออะไร
ทำไม ไม่ bring?
What's that?
Was ein sauce, ne?
ฮะ โอ้ย ว่าแม่นสไตล์คนไทยเฮ็ดเด้นี่
My grandma was 9 of
อืม โอเคอยู่นะ เป็นยังไง
Mm. Mm.
ในห้องอยู่ โปโปไหม
Two. Mm.
น่ะอยู่ต้องอยู่เมียคนไทยแล้ว อยู่ต้องสั่งเผ็ด นี่คือเผ็ดเขา โอ้ข้าว เป็นอะไรนะ ข้าวกับบีฟ มันอาหารชาติอะไรเนี่ย มี ข้าวโพด บวบกะหล่ำ แครอท มุนอุยปุยอยู่ อาหารชาติอีหยังเนาะวันนี้เนาะ ไม่อร่อยแล้วเหรอ มากินกับเมียเนี่ย
Mm.
มามาไอกินนี่ก็ได้ Iจะ open ปลากระป๋อง มาเดี๋ยวกินนี่ก็ได้ เอามา เดี๋ยว ไอกินกับปลากระป๋องได้ เอาไปกิน เราจะกินกับปลากระป๋องได้พ่อจริง มาเอาไปกินเลย นี่ ปลากระป๋อง เอาไปเลยจ้ายกไปเลยจ้า กินเลยจ้า นี่เมียมีปลากระป๋องอยู่นะจ๊ะ เอาไหนดี อร่อยไหม Better ใช่ไหม
Ja, malo.
เละตุ่มเป๊ะเลย
ไม่ใช่ ซอสมาม่าได้ไหม
ได้ได้
2, 3, 2.
พ่อจะกินลูกพ่อบอกมันไม่อร่อยอ่ะ
Še Mark ne prinese opet.
Marko dela.
จืดจืดมาก
Kako?
มีรสชาตินัวๆอยู่นิดนึง
Kako Moldova?
Če gledaš zdaj na YouTube.
Čudno.
จะว่าผัดกับบ่ผัด จะว่า มันเป็นแซะๆไหมพี่น้อง มันเป็นแซะๆไหมมันอาจสิแซ่บหลายๆคนก็ได้แต่ว่าเฮาอั่น มันบ่แม่นอาหารนั่น
No, daj.
บ้านเฮาเนาะ มันสิแซะไหมพี่น้อง เขามันสิเป็นแซะๆ
Daj reč Marku, ne prideš sem.
อืม มันใส่มันจะอร่อยเหรอ
Mama ne.
เอานี่เลยมาม่าต้มยำใส่น้ำข้นไม่อร่อยเลย
Mm.
ถ้าจะใส่นี่ เอาไหมใส่
Ja. Vabbè.
ใส่ลงตรงนี้ก่อน อ่ะโอเค
Cioè, Non posso internet programa. Da 10 euro so rekao, ne?
Mhm. She climbs me my noggin.
Tole, ne?
Mhm. Is it?
Mhm.
เพิ่นกินบ่หมดเลยจ้ะ มันบ่แซ่บหลาย แต่เพิ่นก็ กินไปจ้ะ ได้ซื้อมาแล้ว ใส่ผงมาม่าแล้วก็แล้ว ใส่ผงจากไก่แล้วก็แล้ว มันจืดพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักสายจืดๆเพื่อสุขภาพจั่งซี้ คิดว่าเขาเฮ็ดสิบ่มีแบบประมาณแบบว่า เกลือก็แทบจะใส่หรือเปล่าหนูก็บ่รู้คือกันล่ะก็อยากจะใส่เพราะว่า มันบ่สุดแหมพี่น้อง รสชาติมันบ่สุด มันบ่กลาง มันอยู่ จืดๆเลยอะจืดๆเลยอะ สำหรับคนที่แบบว่าเพื่อสุขภาพอีหลีอะ แต่สำหรับเราก็คือแบบ เดี๋ยวลองชิมแต่ตอนแรกนึกว่าสิแบบจัดจ้านนะ กึ่งกินข้าวต้มอืดน่ะพี่น้อง เขาใส่น้ำแล้วเขามันอืดจังซี้นะ <laughs> แต่ก็แล้วแต่ คนมักหรอกว่า ฝรั่งส่วนมากเขาก็สิกินรสชาติจั่งซี้แหละแต่ว่า คืออย่างว่าล่ะแฟนแอนเพิ่นก็กินรสชาตินำเรามาเนาะเพิ่นก็รู้ หรืออาจสิติดอันรสดีกับเราก็บ่รู้จั่งซี้นะ มันบ่มีความกลมกล่อมแหมพี่น้องมันขาดความกลมกล่อม มันเลเวลที่แบบว่า จืดถึงจืดน่ะแหม มันบ่มีรสชาติที่แบบไปนำกันจั่งซี้นะ ไผมักสุขภาพ ร้านนี้เลยจ้ะ จักอาหาร บ่รู้นึกบ่ออก ถ้าว่าสิเป็นอาหารเกาหลี ก็เคยไปกินเกาหลีอยู่นะจ๊ะ แต่บ่เป็นจั่งซี้นะ หรืออาจสิอาหารจั่งใด เวียดนามบ่ โอ้บ่อยากเดาจ้ะ มันก็จืดๆนี่ล่ะ กินไปพี่น้องได้ซื้อมาแล้ว กล่องละ13ยูโรจ้ะ เพราะว่าแฟนเพิ่นสั่งอัน ใส่อิหยังแหน่ล่ะเพิ่มเพิ่นสั่ง นี่เงินเทื่อเดียวนี่ล่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังมื้ออื่นก็สิ จองโทรจองตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยแบบมื้ออื่นก็ ประมาณบ่าย 2สิไปกินอาหารไทยอะ รสชาติสิดุดันปานใด รอติดตามไปนำกันพี่น้อง ตอนแรกอะไปเห็นอะ คิดว่าสิสั่งแค่กับ อันเดียวสินะ เพื่อเขามีขายข้าว ให้แฟนซื้อแต่ว่าส่วนตัวนี่สิซื้อแต่ข้าวจั่งซี้นะสิมากินกับปลากระป๋อง เพราะว่ามีข้าวแยกขายก็เลย จะซื้อมาจั่งซี้จ้ะ ส่วนตัวรสชาติ มันก็กินได้อะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่แซ่บ แต่อาหาร มื้อวานไปกินร้านอาหารอ่ะฝรั่งอ่ะ ปลา พิซซ่าแซ่บหมดพี่น้องรสชาติแบบมันสิกลมกล่อม มันบ่มีความเผ็ดความหยังหรอกแต่ว่ารสชาติอะ มันแซ่บแหมมันกลมกล่อมแหมด่ะมันอร่อย ไปแล้วพี่น้องสิไปแอนก็สินั่งกินจนให้หมดนั่นแหละเสียดายเงินพอซื้อมาแล้ว26 ยูโรจ้ะสองกล่องนี่ ส่วนแอนก็สินั่นแหละ ของแซ่บเฮาเนาะหนังไก่มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ คนกินจังซี่ให้หมดพุ่นล่ะพี่น้องเสียดาย อาหารเพื่อสุขภาพเนาะมื้อนี้ถือว่าดูแลสุขภาพเจ้าของแต่ก็กระป๋องปลาไปแล้วกระป๋องหนึ่ง ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าได้อจ้าเด้อแอนฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้แอนด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า